สวัสดีครับ คุณมาจากประเทศอะไร และอยู่ไทยนานแค่ไหนแล้ว
ฉันมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ไปเรียนที่ซิดนีย์มาสามเดือน แล้วเดินทางมาเที่ยวเมืองไทย ทริปของฉันจะพักที่นี่ห้าวันค่ะ
แล้วการท่องเที่ยวในไทยของคุณเป็นยังไงบ้างครับ ตั้งงบประมาณสำหรับทริปในประเทศไทยไว้เท่าไหร่
I'm not sure yet.
โอ้มันสุดยอดมากค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นวันที่สองของเราที่นี่และเราได้ทำอะไรมาเยอะมาก มันเยี่ยมมาก ฉันคิดว่างบประมาณของฉันน่าจะประมาณ ห้าร้อย เหรียญสหรัฐค่ะ ซึ่งรวมทุกอย่างทั้งค่าอาหารและค่าโฮสเทลด้วย แต่ค่าเครื่องบินของเราแพงกว่าเล็กน้อยจากซิดนีย์ ฉันคิดว่าน่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน เหรียญค่ะ ราคาทุกอย่างถูกมาก ที่พักก็ถูกอาหารก็ถูก มันสุดยอดมาก เป็นสถานที่ที่น่าอัศจรรย์ค่ะผมคิดว่าคุณน่าจะ popular ในหมู่ผู้ชายนะ แล้วคุณมีคำแนะนำในการออกเดทสำหรับผู้ชายบ้างไหมครับ
ฉันอยากจะบอกว่าแค่เป็นตัวของตัวเอง คุณพยายามทำให้ผู้หญิงที่คุณรักหัวเราะ ฉันชอบผู้ชายตลกค่ะ นั่นคือสิ่งที่ฉันอยากจะบอก
โอเคขอบคุณที่สละเวลาครับ สวัสดีคุณมาจากประเทศอะไรครับ
ฉันมาจากโตรอนโตแคนาดาค่ะ จริงๆ แล้วฉันมาที่นี่จากปารีสเพราะทำงานที่นั่น ฉันทำงานในบริษัทใหญ่ด้านแฟชั่น มาที่นี่เพื่อพักร้อนค่ะ
แล้วทริปที่ประเทศไทยอยู่นานแค่ไหนชอบอาหารไทยไหมครับ
ฉันมาที่นี่หนึ่งเดือนและอยู่ที่นี่มาสองสัปดาห์แล้ว และจะไปกรุงเทพต่อแล้วขึ้นไปเชียงใหม่ค่ะ ฉันชอบอาหารไทย ฉันกินข้าวเหนียวมะม่วงได้ทั้งวันเลยจริงๆนะ ผู้หญิงทุกคนน่าจะชอบข้าวเหนียวมะม่วง
คุณตั้งงบประมาณสำหรับทริปนี้เท่าไหร่ครับ
เรื่องงบพูดตามตรงฉันไม่ได้คิดเลยค่ะ แต่ของที่นี่ราคาถูกมาก ฉันรู้สึกว่าอาหารส่วนใหญ่ที่นี่เทียบเท่ากับประมาณ สองถึงสิบ เหรียญแคนาดาเอง
คุณมีคำแนะนำที่คุณอยากจะให้กับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกคนอื่นๆไหม
ฉันค่อนข้างพิถีพิถันเกี่ยวกับสถานที่ที่อยากไป เพราะสำหรับฉันแล้วฉันไม่ใช่คนชอบปาร์ตี้ ดังนั้นฉันจะมองหาสถานที่พักผ่อนให้มากขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปที่ไหนบรรยากาศมันก็แตกต่างกัน แต่ที่นี่เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม ผู้คนเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวผู้คนก็ใจดีจริงๆ และอาหารก็อร่อยมาก ฉันอยากแนะนำให้มาที่ประเทศไทยค่ะ
โอเคขอบคุณสำหรับเวลาครับ สวัสดีคุณมาจากไหน และทำอาชีพอะไรครับ
ฉันมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสและสเปนได้ ทำงานเป็นทนายความค่ะ
ทำไมคุณถึงตัดสินใจมาเมืองไทย และมีสถานที่โปรดในประเทศไทยไหมครับ
เพราะผู้คนใจดีและเป็นกันเองมาก และฉันชอบที่นี่ค่ะ ส่วนสถานที่โปรดของฉันคือ กระบี่ เพราะฉันชอบชายหาดและสถานที่พักผ่อนที่นี่มากค่ะ
สวัสดีครับคุณมาจากที่ไหน
สวัสดีค่ะ ฉันมาจากเปรู
และการเดินทางของคุณในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
มันดีมากชอบมาก ขอแนะนำเลยฉันนั่งเครื่องบินมาที่นี่มันคุ้มค่ามากค่ะ
ตอนนี้คุณกำลังอ่านอะไรอยู่
ฉันกำลังอ่านหนังสือของอลิซาเบธ กิลเบอร์เรื่อง Eat ค่ะ และแผนท่องเที่ยวในประเทศไทย ฉันมากับเพื่อน พรุ่งนี้เราจะไปเกาะพะงันกันค่ะ และเราจะบินไปฮ่องกงต่อไป
คุณมีคำแนะนำในการออกเดทสำหรับผู้ชายไหมครับ
แค่ผู้ชายทำตัวดีๆก็พอค่ะ ผู้หญิงสวยๆอาจชอบผู้ชายหล่อๆ แต่จิตใจก็ต้องสวยงามด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับเวลาครับ
ฉันมาจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ ฉันอาศัยอยู่ห่างจากอัมสเตอร์ดัม ยี่สิบ นาที
และการเดินทางมาประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
การเดินทางในประเทศไทยใช้เวลานาน ฉันจองตั๋วเที่ยวเดียวเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่เกือบเดือนแล้ว เริ่มต้นที่กรุงเทพแล้วไปเชียงใหม่ อำเภอปาย ไปกระบี่ไปหมู่เกาะพีพีและตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ตอนนี้ฉันกำลังจองตั๋วไปสิงคโปร์ สองสาม วัน จากนั้นก็มุ่งหน้าไปฟิลิปปินส์
คุณพักที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
จนถึงตอนนี้ฉันชอบมันมากค่ะ มันแตกต่างจากที่ฉันคิดไว้มากมันเป็นประเทศที่สวยงาม แต่ผู้คนที่นี่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนักเลยแปลกใจ เพราะว่าที่นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ที่นี่สวยและเดินทางง่ายมาก มาเที่ยวที่นี่เป็นครั้งแรกที่ไปเที่ยวคนเดียว และฉันคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่จะเริ่มต้นที่นี่ ฉันเคยไปเที่ยวคนเดียวครั้งหนึ่งและทุกคนบอกว่ามันง่ายมาก การเริ่มต้นที่ประเทศไทยเป็นอันดับแรก และหลังจากนั้นคุณสามารถเดินทางไปประเทศอื่นๆได้ ที่นี่ปลอดภัยอากาศดีอาหารดี มี backpacker มากมาย ดังนั้นจึงพบปะผู้คนได้ง่าย
คุณได้เพื่อนที่นี่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะค่อนข้างเยอะ พูดตามตรงมันเหมือนว่าแค่วันแรกๆที่ฉันอยู่คนเดียว หลังจากนั้นสามหรือสี่สัปดาห์ ได้ใช้เวลาทุกวันกับผู้คนฉันคิดว่าโอเคสำหรับตัวเอง
เพราะงั้นคุณจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วนะ ประเทศไทยนั้น ราคาถูกกว่าในเนเธอร์แลนด์ไหมครับ
โอ้ที่นี่คุณสามารถกินได้ประมาณสองคน ในเนเธอร์แลนด์ถ้าคุณไปทานอาหารเย็นข้างนอก คุณต้องจ่ายอย่างน้อย ยี่สิบ ยูโร ตอนที่ฉันอยู่กรุงเทพฉันเคยกินซูชิเป็นอาหารเย็นในราคาแค่ สอง ยูโร และมันมีปลาและทุกอย่าง ดังนั้นที่นี่จึงค่อนข้างถูกมาก
ตั้งงบประมาณสำหรับการเดินทางในไทยเท่าไหร่ครับ
ฉันมีเงิน หนึ่งหมื่น ยูโรแต่ไม่ใช่สำหรับประเทศไทยเท่านั้น ฉันไม่รู้ว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ คิดว่าคงเป็นเวลาห้าหรือหกเดือน อย่างชุดของฉันเพิ่งซื้อมันวันนี้ ตอนกำลังเดินผ่านตลาดและเห็นสิ่งนี้ และฉันกำลังจะไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์เลยคิดว่า โอเค เวลาอยากอาบน้ำมันง่ายกว่า
ขอบคุณสำหรับเวลาครับ สวัสดีครับคุณมาจากที่ไหน
ฉันมาจากแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ฉันอยู่ที่นี่ประเทศไทย เก้า วัน ฉันเดินทางเต็มเวลาเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง ไปมาทั่วแล้วเคยไปยุโรปปารีส ลอนดอน ทั่วอิตาลีแล้วก็อัมสเตอร์ดัม โปรตุเกส บางส่วนของสเปนและตอนนี้ฉันก็ไปมาทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว อ๋อฉันก็ไปโมร็อกโกด้วยไปหลายแห่งเลย
เยี่ยมมากคุณทำอะไรอยู่ และอะไรทำให้คุณมาที่ประเทศไทยครับ
ฉันเป็นผู้จัดการโซเชียลมีเดียค่ะ ฉันอยู่ที่บาหลีมาสองเดือนและทุกคนที่เคยคุยกัน บอกว่าคุณต้องมาลองเที่ยวประเทศไทยนะ
งบประมาณสำหรับทริปนี้ที่ประเทศไทยคือเท่าไหร่
ในขณะที่ฉันเดินทาง ฉันใช้จำนวนเงินเท่ากับค่าเช่าที่ลอสแองเจลิส ดังนั้นไม่ว่าจะเท่าไรก็ตามนั่นก็เท่ากับ เก้า วันของฉัน งบประมาณประมาณ ห้าร้อย เหรียญสำหรับโรงแรม เที่ยวบินและอาหาร
มีคำแนะนำในการออกเดทสำหรับผู้ชายไหมครับ
คุณหาผู้หญิงที่คุณชอบ อย่าทำตัวน่าขนลุกหรือประหลาดเกินไป และถ้าคุณอยากชวนเธอออกเดท คุณสามารถบอกได้ว่าฉันจะไปรับคุณ พูดคุยตรงๆและเก็บรายละเอียดคุยเล็กๆน้อยๆ และทุกอย่างไว้สำหรับเดทจริง และพยายามพูดให้เร็วและพูดอย่างมีประสิทธิภาพ มิฉะนั้นเธอจะคิดมากเกินไปและไม่อยากไป
ขอบคุณสำหรับเวลาครับ สวัสดีครับคุณสบายดีไหม คุณมาจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีฉันผ่อนคลายมาก ฉันมาจากเวียนนา ออสเตรีย
ทำไมคุณถึงมาเที่ยวที่ไทยครับ
จริงๆ แล้วฉันเดินทางบ่อยมาก ดังนั้นอย่างที่ฉันบอกคุณไปแล้วฉันทำงานทางไกล และมันทำให้ฉันได้เดินทางไปทั่วโลก ได้หลีกหนีจากฤดูหนาวในยุโรปเสมอ และใช่ฉันพอใจมากในประเทศไทยในขณะนี้
สถานที่โปรดของคุณในประเทศไทยคือที่ไหนครับ
สถานที่โปรดของฉันคิดว่าเป็นเกาะเต่าและเกาะพะงันค่ะ ทั้งสองสถานที่มีข้อดีที่แตกต่างกัน เกาะเต่าจะดีกว่าในเรื่องการดำน้ำน้ำตื้น ฉันคิดว่ามันดีมากมีชายหาดที่สวยงามมาก ปะการังและปลาสวยงามมากและสีสันสวยงาม ส่วนเกาะพะงันฉันคิดว่าดีกว่าสำหรับบาร์และร้านอาหาร และมันใหญ่กว่าด้วยมันมีหลากหลายกว่า หากคุณต้องการอยู่เป็นเวลานานขึ้นแต่ถ้าคุณเดินทางระยะสั้น ฉันคิดว่าเป็นเวลาสามวันหรือสี่วันก็เหมาะสมมากค่ะ
คุณมีคำแนะนำจะให้กับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกคนอื่นๆ หรือไม่
ฉันคิดว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นประสบการณ์ความสามารถของคุณ มันเป็นประเทศที่ปลอดภัยมากสำหรับการเดินทาง มันสุดยอดมากและราคาถูกจริงๆ แล้วเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการทำงานจากระยะไกลเช่นกัน เพราะว่าพวกเขามีอินเทอร์เน็ตที่ดีมาก และใช่แล้วหากคุณเป็นนักเดินทางคนเดียว ตัวอย่างเช่นฉันมันเป็นประเทศที่ปลอดภัยมาก ดังนั้นคุณจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์นี้ในทุกประเทศทั่วโลก ตัวอย่างเช่นในแอฟริกาใต้มันไม่ง่ายในการออกไปคนเดียวบนถนน คุณไม่สามารถทำได้โดยเฉพาะในตอนกลางคืน แต่ที่นี่คุณทำได้และทุกคนเป็นมิตรมาก พร้อมคอยช่วยเหลือคุณ
ขอบคุณสำหรับเวลาครับ แอดมินจับใจความและแปลมาให้ฟังสั้นๆเท่านั้น ถ้าอยากจะฟังเต็มๆสามารถเข้าไปฟังตามลิงก์ที่แปะไว้ให้แล้ว ขอบคุณที่รับชม สวัสดี